เนี่ยดูโห โหโคตรสยดสยองอ่ะ เนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่คนเล่นแน่นอน โหดูดูดูเดินกันแทบเหยียบกันตายอ่ะ โอ้โห โหสยดสยองเลยสงสารมอนว่ะโดนบอทลุมกระทืบ ยืนยืนงงในดงบอท สวัสดีครับอ่าเราก็อยู่กับเกม Ragnarok กันอีกเช่นเคย อ่าคลิปนี้ผมจะพามาดักจับบอทเฮ้ยเรียกจับไม่ได้ดิเราไม่ใช่ จี เอ็ม อ่าจะพามาดูบอทแล้วกันมาสำรวจบอทว่ามันเยอะแค่ไหน ผมบอกเลยว่าที่ผมไปสำรวจมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้โหมันเยอะจริงๆเยอะจริงๆเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่ามันเยอะแค่ไหนแต่ ก่อนอื่นเลยผมขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อย เอ้ย มีคำกล่าวไว้ว่าตั้งแต่ก่อนเซิร์ฟเวอร์ ของ Gravity จะเปิดเนี่ยแอดมิดเพจท่านได้กล่าวไว้ว่า เซิร์ฟ Gravity เนี่ยคือเปิดมาแล้วบอทจะไม่มีที่ยืนอย่างแน่นอน อ่าแต่ที่ผมเห็นเนี่ยคือ คนเล่นเนี่ยมันไม่มีที่ยืนเว้ย ดูดิมันเข้าเมืองไม่ได้ ถามว่าเมืองเป็นไรเมืองคนมันล้นถามว่ามันล้นมันคนจริงป่าวะเข้าไปข้างในดูดิมีคนลูกค้าที่ไหนคนเดิน คนเดินเนี่ยดูดิแทบเข้าไม่ได้เออจริงคนเมี่ยงมีแต่บอทบอทจะไม่มีที่ยืนเออจริงไม่มีที่ยืนจริงเพราะมันล้น แม่งบอทกันเกลื่อนไปหมดอะ ด้านในบอกตามตรงเลยก็พวกร้านค้าที่ตั้งเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นร้านค้าใช่ไหม ถามจริงว่าคนจะมาเปิดหลายหน้าจอขายของ บางครั้งเนี่ย ถ้าคนเล่นผมไม่ว่าอะไรนะแต่บอกตามตรงเลยมันมีแน่นอนคนที่ใช้โปรแกรม ที่ตั้งร้านค้าเนี่ยอยู่เป็นเดือนๆคอมไม่พักเลยหรือไงวะเออจริงปะ บางคนเนี่ยออนตัวเป็นเดือนๆโหแล้วหลายจอ ถามว่าร้านค้านี่บอทไหมก็ถือว่าเป็นการใช้โปรแกรมอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นการบอทปะ แต่ไอ้บอทที่ฟาร์มของแล้วก็ เอาของมาขายแล้วเอาเงินมาขายต่ออีกทีเนี่ยเออเงิน M เพราะทำไมถึงมีบอทเพราะมีการขายซื้อขายเงิน M กันนอกเกม เนี่ยผมจะไปเปลี่ยนในคาร์ดเนี่ย คือ ไม่ง่ายอ่ะเงิน M ผมไม่พออย่างเงี้ยใช่ไหม อ่าตอนนี้เหลือศูนย์บาทด้วยใช้จ่ายจนหมดแล้ว คือเราไม่พออย่างเงี้ยใช้เงิน M เปลี่ยนหนึ่งล้านกว่าผมก็ต้องไปหาเงิน M ถามจริงจะไปเติมเงิน cash มาขายมันก็ไม่คุ้มใช่ปะล่ะ แล้วตอนเนี้ยเงิน M เขามีขายกันนอกเกม ร้านละตอนเนี้ยคือต่ำกว่าร้อยแล้วสมัยก่อนนี้ที่ผมมาเล่นครั้งแรกเนี่ยร้านละสี่ถึงห้าร้อยที่ผมมาเล่นนะแต่จริงๆแล้วตอนเปิดเซิร์ฟเองเขาบอกประมาณพันถึงสองพัน แต่ตอนนี้สี่ถึงห้าร้อยก่อนหน้านี้เออแต่ตอนนี้ไม่ถึงร้อยละเพราะว่าอะไรเพราะมันหาคนเกลื่อนแล้วอะ เพราะอะไรเพราะบอทเนี่ยแหละ ผมจะไปซื้อเงินเอ็มมาเพื่อจะเปลี่ยน high class แต่ตอนนี้ผมคิดแล้วผมไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่าไง เป็นการสนับสนุนบอท บอทมันยิ่งเกลื่อนเกลื่อนจริงๆอ่ะ อันนี้ผม อยากจะบ่นแล้วก็เป็นเสียงให้กับ คนที่เล่นน่ะ หลายๆคนเขาก็พูดพูดเหมือนกัน ไม่เชื่อก็ไปอ่านในกลุ่มเพจของเกี่ยวกับเกม Ragnarok ของ Gravity ก็ได้ว่ามันจริงไหมว่าบอทมันเยอะจริงไหม อ่ะดูดิ คนไม่มีที่ยืนบอทก็แทบจะไม่มีที่ยืน เข้าไปในเมืองก็มีแต่พ่อค้า พ่อค้าเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่า มันไม่ใช่คนเล่นอย่างแน่นอน ก็คืออาจจะใช้โปรแกรมอ่ะ คือตั้งไว้เลย อ่ะผมไม่พูดถึงตรงจุดนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดู บอทตามแมปต่างๆว่ามันเยอะแค่ไหน ผมสำรวจมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คือทั้ง Channel เอ บี หรือก็แนวไหนก็ผมไปสำรวจมาแล้ว โอ้โห มันเยอะจริงๆอ่ะ เยอะจนแบบ เอ่อ ทางแอดมิดเพจของ Ragnarok Gravity เขาก็บอกว่าถ้าเราเจอเบาะแสให้แจ้งใช่ไหม แต่สำหรับผมว่ามันเยอะเกินจนแจ้งไม่ไหวว่ะ แต่จริงๆอ่ะ คือเป็นเป็นหน้าที่ของของ จี เอ็ม ป่ะวะ หน้าที่ของทีมงานที่ต้องดูแล แต่เขากลับปล่อยอ่ะ ถามว่าปล่อยจริงไหม คือมันเดินจนแทบจะเดินชนกันเลยอ่ะ บอทมันเยอะจริงๆ จะหาว่าผมขี้โม้ อ่ะเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูเลยก็ได้ เดี๋ยว ตัวนี้มันเดินช้า เดี๋ยวผมเอามนุษย์เมียไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูบอทกัน ที่แรกที่ผมจะพาไปก็คือดันกิฟเฟน อ่า เราก็ลงไปตรงกลางเมืองเลยครับ ลงไป อ่า จากนั้นเราก็ ไม่รู้ใช่บอทหรือเปล่านะ ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ที่ผมพามาสำรวจเนี่ย คุณดูเอาเองว่าบอทหรือไม่บอท คิดว่าเป็นคนเล่นไหม ดูยังไง ก็ลอง ลองดูแล้วกัน เรามาสำรวจว่าคนเล่นเขามาทำอะไรกันที่นี่ อันนี้นอนตายมากี่ปีแล้วจ๊ะ อ่า เพิ่มป้องกันหน่อยเดี๋ยวโดนแมงวันตบตาย อ่า เราดูดิว่าคนไหนบอท เรามาดูบอทกันที่นี่ ผมสังเกตอยู่ว่านักธนูสองคนนี้มันแปลกๆ ว่าไหม นั่น ดูดิมอนเกิดปุ๊บมันยิงปั๊บเลยอ่ะ อ่า ลองสังเกตดูครับว่าแถวนี้มีอะไรแปลกๆบ้าง เออ แมงนักธนูมันยืนอยู่กับที่อ่ะ อย่างนี้ใช่บอทเปล่า อ่า ลองดูลองดู ว่าตัวไหนบอทบ้าง ผมว่านักธนูมันแปลกๆ มันยืนอยู่กับที่ แล้วมันยิงแม่นมากเลยอ่ะ มอนเกิดปุ๊บมันยิงปั๊บเลยคอยดูนะ อ่า ผมลอง เอ บี หน่อยดิ ว่ามันจะขอบคุณเราไหม ถ้าเป็นคนเล่นส่วนมากเวลาเรา เอ บี ให้ต้องขอบคุณใช่ไหม นิ่ง นิ่งสนิท อ่า ลองดูมอนมาแล้ว มอนมาแล้ว โอ้มอนมามันยังยิงอยู่ อ่า ลองถามมันหน่อยไหม ว่า อ่ะลองถามดิ จุดจุดจุด เราจะตอบถามว่ามันใช่บอทป่ะเดี๋ยวมันด่าเราถ้ามันเป็นคนเล่นนะ อ่าลองถามดูนะ อ่าโอเคถามไปแล้ว ไม่มีการตอบจากหมายเลขที่ท่านเรียก โอ้แต่มันยังยิงอยู่ครับมันยังยิงอยู่ อย่างเงี้ยบอทแน่นอน ถ้าเป็นคนเล่นต้องตอบดิ ไอ้ลองถามอีกคนดิ คู่สีคู่สีดูดิ ว่าบอทหรือเปล่าอ่า ถ้าทางน่าจะชัดแล้วสองคนนี้ไม่ใช่คนเล่น ไม่ใช่คนเล่นแน่นอนถ้าคนเล่นต้องตอบเรามั่งดิ ดูดิยิงโคตรแม่นอ่ะคือมอนเกิดปุ๊บยิงปั๊บอ่ะดูดิ เนี่ยแหละ บอท แน่นอน แล้วดูตัวอื่นรอบๆแหมมีเวลเก้ามาด้วยแฮะมาทำอะไรที่นี่จ๊ะ อ่า สองคนนั้นยังเงียบสนิทอยู่ เจออีกตัวหนึ่ง ใช่ไหม นั่น โอ้เป็นเป็นบอทที่ดีมากเลยครับไม่แจม อ่าลองถามคนนี้ดูไหมว่า ใช่เหมือนกันไหม อ่าลองบัฟก่อนลองบัฟเขาก่อนก่อนถาม เขาจะได้ไม่ด่าเราถ้าเป็นคนเล่นนะ อ่าลองทักดูดิอ้าวโหปิดด้วย สถานะปฏิเสธรับ ตัวละครทั้งหมดโอ้โห เฮ้ยไอ้นี่ทำมาเพื่อบอทโดยเฉพาะ อ่าเอามาแมปอื่นกันบ้างอันนี้เราอยู่ที่พายอนชั้นที่สอง ผมสังเกตดูนะที่เนี่ยอย่างกับแมลงวัน วาร์ปไปวาร์ปมาอ่าลองดูว่าที่นี่ เยอะกว่าที่นั่นแน่นอนแต่เป็นบอทวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยผมสังเกตพีท ดูสังเกตพีทนะครับพีทมันเยอะมากอ่ะผิดปกติคือมาทำอะไรกัน เนี่ยเนี่ยดูพีท ผมสังเกตที่นี่มีพีทกับมอง และมันจะไม่ตีตัว เอ เอ เอส เนี่ย มันจะหาตัวตีตัวไอ้นักธนูอย่างเดียวตัว archer ไหนไหมไม่ตี ผมสังเกตแล้วน่ะน่ะอันนี้มองนาน archer เกิดอันนี้น่าจะบอทเหมือนกัน บอทโคตรเยอะอะแบบเนี้ยใครจะมาเก็บเวลก็ดูไว้ เยอะจริงๆฝาก จี เอ็ม ด้วยมาดู ผมว่าไม่ใช่คนเล่นแน่ถ้าคนเล่นมันก็จะดูดิดู ลาก เอ เอส มาใส่ ถ้าเป็นคนเล่นมันก็จะตีตัวไอตัว เอ เอส ตัวเนี้ยอ่านี่มาแล้วเกิดแล้วดูพีทพีทโคตรเฟี้ยวอะ บอทไหม ดูดูไงก็บอทอะไม่ใช่คนเล่นคนเล่นมันไม่ใช่อย่างเงี้ย ไอเราคนเล่นเรารู้เลยอะ อ่ะวิ่งหาแต่ตัวเอ archer นักธนู โอ้โห ดูดิ ตีอยู่ตัวเดียว เหลือตัว เอส ไว้ นั่น เอาเข้าไป อ่ะ วิ่งกันไป วิ่งกันมันเลยอะ อย่างกับแมลงวันอะ นี่ผมอยู่แค่ทางเข้าเองนะ อืม นี่นี่ตัว archer อยู่นี่ ดูดิ มีใครตีไหม นั่น นั่น อ่ะ อ่ะ เอา อ่ะ ยกให้ ให้เอสทั้งฝูงเลย ไม่มีใครตีเลยเว้ย เฮ้ย ดู ไอ้เหี้ยดูดิ ไม่ไม่มีใครตีเอสให้กูเลย เฮ้ย ไม่อยากพูดคำหยาบทุกที เฮ้อ เอสเป็นฝูงเลย เฮ้อ ดูแม่งวิ่งกันมันแล้ว เฮ้ย นักธนูจะตายแล้วสงสารคนเก็บเวล ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาหน่อย เออ เฮ้ย ตาย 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 ฮิวไม่ได้ เออ เนี่ย ถ้าคนตีเอสเนี่ยคือคนเล่น ไอ้พวกบอทมันจะไม่ตี ดู เฮ้ย เฮ้ย น้องสาวจะตายแล้ว เออ โอเค ผมก็ฝากไว้ ไอ้นั่น มาดูชั้นหนึ่งกันบ้าง ชั้นหนึ่งเนี่ย มันบอทก็ไม่เชิงนะ แต่ผมสังเกตดูไอ้ตัวอาคิมิสเนี่ย คือมันจะมีสัตว์เลี้ยงทิ้งไว้ทุกจุดเลยอะ คือไม่เข้าใจว่า ไอ้ที่ที่นี่มันเป็นที่ทำ quest ของอีเดนเวลยี่สิบหกด้วยนะ ชั้นหนึ่งอะ พายอนชั้นหนึ่ง แล้วดูมีไอ้ตัวเนี้ยไปทุกที่เลยอะ สัตว์เลี้ยงของแอลเคมิสเนี่ย คือมันน่ารำคาญมากตอนที่ผมมาทำ quest อีเดนเนี่ย คือมันมีทุกจุดเลยอะ เดี๋ยวพอพาไปดู ใครทำ quest อีเดนน่าจะรู้กันดี ของเวลยี่สิบหก เออ นี่นอนตายไปสม ตายตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย โอ้โห เวลเก้าเก้าแล้วด้วย ดูสงสารคนที่มาเก็บเลเวลใหม่อย่างเลยเนี่ย คือคนเล่นจริงๆอ่ะ เขาลำบากเพราะจะเจอไอ้ตัวพวกเนี้ย เออ ดูดิ ไอ้นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากบอทนะ คือก็ใช้โปรแกรมนะให้ monster มันตีอัตโนมัติอ่ะ เนี่ย โหกัดแรงด้วยแล้วดูดิ แล้วคนจะมาเก็บเลเวลคนจะมาทำ quest เนี่ยโคตรลำบากอ่ะ มีไอ้พวกนี้แม่งอยู่ทั้งทั้ง map อ่ะ ทั้งทั้งชั้นอ่ะ ชั้นหนึ่งอ่ะ เออ โอเค เราไป map อื่นกันบ้าง แบบนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้จะเป็น map map ของนักธนูล้วนๆนะเรามาดูกันว่าสุดยอดแห่งแห่งบอท ผมก็ไม่รู้ว่าบอทหรือคนเล่น ถ้าเป็นคนเล่นต้องขออภัยด้วยนะณที่นี้ แต่ถ้าเป็นบอทก็ แต่ดูแล้วคนเล่นจะน้อยมากนะ เนี่ย ลักษณะนี้อีกแล้ว ยืนหาเหยื่อ นั่น อย่างเงี้ยไม่ใช่คนเล่นแน่ เห็นไหม เวลามอนเกิดปุ๊บมันยิงปั๊บเลยอะ โหเกมเขาก็ทำให้เล่นสนุกสนุกแม่งมาบอทกันน่าเบื่อว่ะ ดูดิ คือเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนบอทคนไหนไม่บอท ก็จริงๆมันเป็นหน้าที่ของ จี เอ็ม ที่ต้องลงมาดูนะครับตัวนี้ แต่ให้ผู้เล่นมาแจ้ง มาแจ้ง โอ้โห ให้เราดูแล้วแจ้งไปแล้วถามว่าทำอะไรไหม ก็ยังอยู่ทุกวันนี้ คือลองไปอ่านดูในเพจในกลุ่มดิ คนแจ้งไปเยอะแยะมากเลย แล้วบอทมันทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรบอทได้บ้าง ไม่ทำอะไรไม่ได้เลย ดู เนี่ยผมว่า คนเล่นปกติมันจะไม่เป็นอย่างเงี้ย คือมาทำอะไรกันอะมาเก็บเวลเหรอ คือไอ้ตัวเนี้ย คือที่เนี่ยคือผมว่าเขามาหาการ์ดนะ การ์ดไอ้ตัววิงเนี่ย หาการ์ดไปขาย นั่น ไอ้เนี่ย บอททั้งนั้น ที่ยืนยืนยืนนิ่งๆเนี่ย เนี่ย ยืนหาเหยื่อ โอเค เรามา map อื่นมั่ง อ่า map นี้ที่ผมมาเก็บเลเวลนี่ผมเจอบ่อยมาก ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ไปทุกที่อ่ะ อาเคมิสอ่ะ กับสัตว์เลี้ยงอ่ะ เออคือไม่เข้าใจเลย มันไปทิ้งไว้ทุกจุดเลยอ่ะ คืออยู่ไหมก็รกเซิร์ฟ มันมาเล่นทำเพื่อ คือมาเล่นให้สนุกสนุกแม่งมาทิ้งไว้เต็มเลยดูดิ อันนี้ผมก็พูดไปแบบคนเล่นเกมนะ ความพูดของคนเล่นเกมไม่ใช่คนที่หาของมาขาย นั่นดูดิ โอ้โห แย่งเหยื่อกัน ที่เขาสยองอะ สัตว์เลี้ยงพวกนี้ไม่ค่อยสยองอะ โอเค เรามาเดินดูบอทกัน แบบนี้ก็มีบอทเยอะพอสมควร แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนไหนบอทคนไหนคนเล่น เพราะเป็นเป็น map เก็บเลเวลไง แต่ตอนที่ผมมาตอนเก็บเวลอะ โอ้โห มีเก้าเก้าเดินกันเพ่นพ่านเลย โอเค เอามา map นี่ สยองของจริงต้องที่นี่ ดูเอาเองว่าคนหรือบอท ดูเอา แบบนี้ใครที่จะมาเก็บเวลหรือฝาก จี เอ็ม มาดูเลยก็ได้ว่าบอทเป็นร้อย ขอบอกว่าเป็นร้อย เผลอๆเกินร้อยด้วยซ้ำ คือมีทุกตรงทุกมุมอ่ะ ดูดิ เดินกันเพ่นพ่านไปหมด มันไม่ใช่คนเล่นอ่ะ ดูยังไงก็ไม่ใช่ อ่า ดูนะ อ่า มันกระตุกนิดนึง อ่า ดูดู ดูยังไงก็ไม่ใช่คนเล่น ดูดิ เดินกันเพ่นพ่านไปหมดเลยอ่ะ อ่า ลองดูว่าคนหรือบอท อ่า ที่นี่มันตอบอะไรได้อะ แต่ผมเห็นเขา เขา คนมาสำรวจกันเยอะมากว่าที่นี่บอทเยอะ บอทเยอะจริงๆ แล้วถามว่า จี เอ็ม ให้แจ้งเบาะแสแจ้งยังไงอะ ผมแจ้งไปบอกเขาตั้งหลายครั้งแล้วว่า เขาบอกให้แคปชื่อแล้วหลักฐานส่งไป เนี่ยดู โห โห โคตรสยดสยองอะ เนี่ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่ใช่คนเล่นแน่นอน โห ดูดูดูเดินกันแทบเหยียบกันตายอะ โอ้โห โห สยดสยองเลยสงสารมอนว่ะ โดนบอทลุมกระทืบ ยืน ยืนงงในดงบอท โอ้โห ไม่ไหวเว้ย อย่างเยอะอะ ดูดูดู เวลามอนเกิดแย่งกันเลยเว้ย โหเกมนี้แทบไม่เหลือคนเล่นแล้วมั้งเนี่ย คือ คือดูยังไงก็ไม่ใช่คนเล่นน่ะ ถ้าเป็นคนเล่นต้องขออภัยนะที่นี้ แต่ใครมันจะมาเล่นอย่างเงี้ยวะ ดูดิ เห็นสภาพอย่างนี้แล้วใครมันจะมา ใครมันจะมาเล่นได้วะ เออโยเยียโยเยียเลยอย่างอย่างกับ พูดพูดไม่ออกอ่ะ อันเนี้ยคนเล่น อันเนี้ยน่าจะคนเล่นแอด เพราะมันตีดอก ดอกไม่มีประโยชน์มันไป โอ้โห ดูดิ สยดสยองเลย เดินกันโยเยโยเยเลยอะ ใครก็ได้มาปราบบอทที ถ้าบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ Gravity ไม่มีบอทอีก กูไม่เชื่อ เออเฮ้อดูดิ โห เดินกันโยเยเลยอะ เห็นลกแล้วกูสยองเลย กูไม่กล้าเล่นโลกอีกเลย กลัวโดนแบน โอ้โห ดูดิ มันเยอะจริงๆนะเฮ้ย มีทุกซอกทุกมุมของ map อะ โห อย่างกับช่วงเทศกาลหาของ เอ้ย ทำไงกับบอทดี ถ้าเราจะแบบส่งบัฟไปแล้วแจ้ง จี เอ็ม ว่าเสียเวลาเปล่าอะ พวกนี้มันก็สร้างมาใหม่อยู่ดีอะ เออ แล้ว จี เอ็ม แม่งแทนที่จะ จัดการอย่างจริงจังดูดิ เดินกันอย่างจะสยดสยองอะฮะ เออ บอททั้งนั้น นะ อ่า ดูบอทไม่บอทดูเอา นี่ไง เส้นกระตุกแล้ว อ่า ดูดู นั่น นั่น โอ้โห ตกลงเกมนี้คนเล่นหรือ เป็นบอทเล่นกันแน่ อันนี้ช่วงเวลาประมาณตีสองกว่าๆนะ ผมมาเล่นเนี่ย มาสำรวจบอทช่วงถ่ายไว้ตอนประมาณตีสองกว่าๆดึกๆอย่างนี้คนคงไม่มาหาของกันช่วงเวลานี้หรอกมั้ง คือแม่งบอทกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมั้งกูดูแล้วอะ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะ ก็คือของมันขึ้นเว้ย เราคนเล่นน่ะ เราเห็นอย่างนี้แล้ว มันหมดอะ หมดอะไรจะ หมดอะไรจะ เอ้ย พูดไม่ออก อ่า ดูเองแล้วกัน จะหาว่าผมขี้โม้ว่า เอ้ย บอทมันไม่มี เฮ้ย จี เอ็ม เขาปราบหมดแล้ว มันไม่จริงอ่ะ จี เอ็ม ดูไว้แล้วกัน หรือ หรือ จี เอ็ม ปล่อยเองก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่อยากโทษ แต่ดูแล้วกันว่าบอทหรือคน นั่น ไอเราเกลียดแคปชื่อส่งแล้วมันเยอะเกินอ่ะ คือเดินกันโยเยโยเยเต็มทั้งแมปอ่ะ นั่นแหละก็ตามนั้นแหละ โห ที่จริงผมว่าถ้าเขาจัดการดีๆอ่ะ บอทมันก็คงไม่น่าจะเยอะขนาดนี้จริงปะ เฮ้ยผมเล่นก็ถามว่าผมชอบเกมนี้ไหมผมเล่นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมชอบนะเกมเนี้ย นี่กะจะเล่นไปยาวๆถึงคัดสามแต่ตอนนี้คือแบบคิดแล้วรู้สึกมันท้ออ่ะเราจะเล่นแบบจริงจังมันคงไม่ไม่ไหวอ่ะ คือถ้าปล่อยให้บอทเกลื่อนขนาดนี้คือใครๆก็บอทได้โอ้โหมันเกลื่อนจนแบบ อีกหน่อยคือของคงไร้ค่าเพราะเงินมันล้นอ่ะ เขาเรียกอย่างนึงเงินเฟ้อเออเราก็พูดมาถึงจุดๆนี้แล้วก็ ไอ้เนี่ยเมืองเนี้ยแก้ปัญหาสักทีเถอะเพราะเวลาคนจะเข้าไปจะทำ quest ทำอะไรเงี้ยคือคนต้องเข้าเมืองสำหรับคนเล่นใหม่เนี่ยก็ต้องผ่านมาเมืองเนี้ยคือมันเข้าไม่ได้ไอ้พ่อค้าที่ ที่พูดง่ายๆมันมันเยอะเกินอ่ะเอาออกไปบ้างคือมันเยอะจริงๆอ่ะเจมมาไล่ดูบ้างเหอะว่าร้านค้าร้านไหนบางครั้งเนี่ยขายเจลปี้อันเดียวแม่งขายไปทำเหี้ยอะไรวะไม่ใช่ เออก็ประมาณนั้นแหละ ก็ พูดฝากไว้แค่นั้นนะให้ มาดูแลเกมดีๆหน่อยไม่ใช่มีแต่โปรโมชั่นเติมแต่เงินเติมแต่เงินของเนี่ย ขายขายก็ไปแต่ไม่ดูบ้างว่าเกมมันเป็นสภาพไหนแล้วเว้ย คือมึงเติมของมาขายเออเข้าใจแต่ทีเนี้ยคือ เงิน เอ็ม แทบไม่มีราคาแล้วอะตอนเนี้ยคือมันตกจนแบบแต่ถามว่าคนใช้ไหมใช้อย่างผมเนี่ยคือผมต้องใช้แต่ทีเนี้ย คือมันเป็นสภาพนี้แล้วก็ไม่อยากแล้วอะไม่อยากไม่อยากไม่อยากเปลี่ยนอะผมเล่นอย่างเงี้ยแค่นี้พอแล้วเดินเท่ๆไปอย่างนั้นอะเท้ามีแสงแล้วเว้ย เราก็เล่นสนุกสนุกไม่คิดอะไรมากแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปสนุกๆมาให้ดูกันอีกก็ ก็ผมทำสนุกได้แค่นี้ก็คือเราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดที่มานั่งตัดต่อคลิปแล้วเป็นแบบเนื้อเรื่องแบบ ช่องอื่นๆเขาแต่เรามือใหม่ก็หัดทำดู โอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไม่มีอะไรจริงๆบ๊ายบายจุ๊บๆ